ต่อมานะคะมาที่ เอฟ สาม นะคะ เป็นการหาค่าพิกัดจุดใหม่ๆนะคะ ใส่ชื่อจุดนะคะ Enter ค่ะ P code เราไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ค่าความสูงนะคะ เราไม่มีแบบไม่มีปริซึมนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Data Collect นะคะ การหาค่าพิกัดค่ะ ซึ่งกล้องที่เรานำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ GOWIN นะคะ ที เค เอส สามศูนย์สอง อาร์ ค่ะ มือสองค่ะ จะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตั้งค่าตัวกล้องนะคะ ในการปรับหมุดตั้งน้ำฟองกลมและฟองยาวนะคะ ให้ตรงค่ะ แล้วก็การเข้าตัวเมนูนะคะ ให้กดที่เมนู เอฟ หนึ่ง นะคะ Data Collect ค่ะ ตั้งชื่อไฟล์งานของเรานะคะ Enter ค่ะ ค่ะ ตัวเครื่องจะได้หน้าโปรแกรมแบบนี้นะคะ ให้เรากดไปที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ อ้างอิงจุดตั้งกล้องนะคะ ตั้งชื่อค่ะ อันนี้นะคะ ไอ ดี เราไม่ทราบ แล้วก็ Enter นะคะ ไอ ดี เราไม่ทราบ เราไม่ต้องใส่กันเลยนะคะ อันนี้ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ว่าตั้งแต่แกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ โอเคค่ะ เอ็น อี แซด ค่ะ ค่า N นะคะจะที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วนค่า E นะคะจะใส่ที่ หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ อ้างอิงจากการยิงตัวกลางกล้องเมื่อกี้นะคะ ค่า Z เราไม่ทราบ เราไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ Enter ค่ะ แล้วก็ เอฟ สาม ค่ะ อาร์ อี ซี เอฟ สาม ค่ะ Yes ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นที่จุด Backsight นะคะ ตั้งชื่อค่ะ P code เราไม่ทราบค่ะ ไม่เป็นต้องใส่ แล้วก็สูตัว อาร์ เอช จี นะคะ คือความสูงของตัวเป้านะคะ คราวนี้เรายิงแบบไม่มีแนวปริซึมนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ กดแมสค่ะ เอ แซด ค่ะ ค่ะ ส่วน เอฟ สาม นะคะ ก็จะเป็นการหาค่าพิกัดจุดใหม่นะคะ ตั้งชื่อค่ะ P code นะคะ ไม่ทราบค่ะ แล้วก็กด แมสนะคะ เอ็น อี แซด ค่ะ ในการยิงไปยังจุดที่หนึ่งที่เราต้องการตรวจวัดนะคะ ตัวกล้องนะคะจะเด้งมาที่ค่ะ จุดที่สองต่อนะคะ ให้เราเด้งไปยังจุดที่สองที่เราต้องการค่ะ กดมาค่ะ จุดที่สามค่ะ ค่ะเมื่อเราต้องการตรวจเช็คนะคะเรากด เอฟ สอง เพื่อดูข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็จะปรากฏตามนี้ค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตโปรแกรม Data Collect นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสินค้าสามารถแวะชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มน้ำมันคาเทคนะคะรังสิตคลองสองค่ะจังหวัดปทุมธานีหรือโชว์รูม พี นัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ